สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวมัญชธร ลิวคตนะคะ หลักสูตรที่เรียนนะคะ ก็คือหลักสูตรผู้ช่วยการพยาบาลนะคะ หรือที่เรียกกันว่าหลักสูตร เอ็น เอ นั่นเองค่ะ
สวัสดีครับ ผมศักดิทัศน์ชมามหัฒนานะครับ ชื่อเล่นชื่อแชมป์ ปีนี้อายุ ยี่สิบเจ็ด ครับ วุฒิการศึกษาที่สมัครคือปริญญาโท หลักสูตรที่เรียนคือ พี เอ หรือว่าผู้ช่วยเภสัชกรครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอาชิดาทิติคุณวราค่ะ อายุ สามสิบห้า ปี วุฒิที่ใช้มาสมัครเป็นวุฒิม หก ค่ะ ตอนนี้ศึกษาอยู่ที่โรงเรียนสยามธัญบุรีบริบาลค่ะ หลักสูตร เอ็น เอ ค่ะ หรือพนักงานผู้ช่วยพยาบาล
สวัสดีครับ ชื่ออาคมเทียนหิรัญนะครับ อายุ สี่สิบเอ็ด ปี จบการศึกษาปริญญาตรีนิเทศศาสตร์จากมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชครับ
เพราะว่าอยากจะ นำประสบการณ์ตรงนี้นะคะ ไปช่วยเหลือครอบครัวนั่นเองค่ะ ในเรื่องของการดูแลสุขภาพและก็ร่างกายนะคะ เวลายามเจ็บป่วยนั่นเองค่ะ และที่สำคัญเลยคืออยากจะเอาไปต่อยอดนะคะ ก็คือสามารถดูแลบุคคลอื่นๆได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นตามโรงพยาบาลคลินิกหรือตามศูนย์ดูแล ผู้ป่วยนะคะ ผู้สูงอายุแบบนี้ค่ะ
เหตุผลที่เลือกเรียนที่นี่นะครับ เพราะว่าครั้งแรกที่ได้เสิร์ชหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ต ทราบว่าโรงเรียนนี้นะครับเป็นสถาบันเดียวในประเทศที่ได้รับการรับรองหลักสูตรผู้ช่วยเภสัชกร จากกระทรวงศึกษาธิการนะครับ หลังจากมาเรียนแล้วก็รู้สึกประทับใจมากนะครับ ครูบาอาจารย์ทุกท่าน บุคลากรทุกคน ให้ความช่วยเหลือผู้เรียนเป็นอย่างดี ที่สำคัญก็คือที่นี่นะครับมีการพยายามจัดหางานให้ ดังนั้นเข้ามาเรียนแล้วมีที่ทำงานแน่นอนครับ
เป็นวิชาที่ติดตัวเราไปตลอดค่ะ แล้วก็สามารถช่วยเหลือผู้คนได้ และที่สำคัญไปเติบโตต่อยอดที่ต่างประเทศได้ค่ะ
ที่เลือกเรียนที่นี่เพราะว่าที่นี่เป็นที่เดียวที่ได้รับการรับรองหลักสูตรการสอนเภสัชกรอย่างถูกกฎหมายครับ แล้วก็มี e-learning ที่มีความยืดหยุ่น สามารถปรับเวลาของเราเนี่ยให้เหมาะสมกับการเรียนได้ครับ
อยากทำงานที่โรงพยาบาลเอกชนนะคะ เพื่อเก็บเกี่ยวประสบการณ์ตรงนี้ให้ได้มากที่สุด แล้วก็นำมาต่อยอดนะคะ ดูแลผู้ป่วยตามบ้านในอนาคตค่ะ
ทำไมถึงมาเลือกเรียน พี เอ ใช่ไหมครับ เพราะว่าอย่างแรกเลยเนี่ยปัจจุบัน พี เอ เป็นอาชีพที่มีความต้องการมากนะครับในหลายโรงพยาบาลแล้วก็สถาบันที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพ และสิ่งต่อมาก็คือการเรียน พี เอ เนี่ยทำให้เรามีความรู้เรื่องยาในการที่จะดูแลตัวเองในชีวิตประจำวันครับ
เป้าหมายที่มาเรียนหลักสูตรนี้ก็คือต้องการไปต่อยอดที่ต่างประเทศ แล้วก็ประเทศที่จะไปก็คือประเทศเยอรมันค่ะ
หลักๆที่มาเรียนที่นี่ก็คืออยากหาความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับการใช้ยาครับจะได้นำไปปรับใช้กับตนเองแล้วก็คนในครอบครัวส่วนในอนาคตเนี่ยก็อาจจะนำไปปรับใช้ในทางธุรกิจประกอบกิจการของตนเองครับ
อยากฝากถึงรุ่นน้องนะคะ รุ่นน้องต้องมีใจรักนะคะ ในเรื่องของการบริการนะคะ ถ้าน้องไม่มีใจรักเรื่องของการบริการเนี่ย ไม่สามารถที่จะทำงานได้อย่างเต็มที่นะคะ
ขอฝากถึงน้องๆนะครับหรือว่าผู้ที่สนใจกำลังลังเลใจที่จะตัดสินใจเนี่ยมาเรียนในหลักสูตรนี้หรือโรงเรียนนี้ขอให้ตัดสินใจมาเลยครับเพราะว่าที่นี่หลักสูตรเนื้อหาแน่นนะครับแม่นยำครบทุกประเด็นรวมถึงที่นี่ยังมีการฝึกประสบการณ์ให้กับเราในโรงเรียนด้วยยิ่งไปกว่านั้นนะครับถ้าเข้ามาเนี่ยครูบาอาจารย์ทุกท่านเจ้าหน้าที่ทุกคนพร้อมที่จะช่วยเราในเรื่องหางานเข้ามาเรียนแล้วมีงานทำแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ
ก็อยากจะฝากถึงน้องๆว่ามาเรียนเถอะค่ะ พอได้เข้ามาเรียนที่นี่แล้วก็สัมผัสถึงความตั้งใจใส่ใจของอาจารย์ผู้สอน โดยใช้ประสบการณ์จริงมาสอนพวกเรา น้องๆคนไหนที่กำลังลังเลสงสัยพี่แนะนำหลักสูตรนี้นะคะ เพราะว่าอย่างน้อยไปที่ไหนก็มีงานรองรับ และสามารถเติบโตที่ต่างประเทศได้ค่ะ
ฝากถึงน้องๆที่สนใจอยากจะมาเรียนที่นี่นะครับก็สามารถสมัครกันเข้ามาได้นะครับเพราะว่าที่นี่มีทั้งภาคปกติแล้วก็ภาคออนไลน์มีทั้งทฤษฎีแล้วก็ปฏิบัติอาจารย์ที่นี่มีประสบการณ์มากกว่าสิบปีแล้วก็ใจดีนะครับ ก็เชื่อว่า น้องๆที่มาเรียนที่นี่จะสามารถนำความรู้ที่ได้เนี่ยไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันแล้วก็ในการทำงานได้อย่างแน่นอนครับ